มุกเชื่อซีนพี่น้องซีนโง่ ซีนโง่เผา
ปลาเนี่ยนะมีเห่าอันนี้นะ มีดไม่
ต้องแซ่บๆเดียวบัดนี้
นั่นมือเพิ่ง
เขาจะแยะดึงมือแล้วได้ <laughs> ป้าตัวพี่น้อง ทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนเด้อที่ติดตามและรับชมช่องสะฟองตลอดมา ก็ขอขอบคุณขอบคุณหลายๆที่มาเป็นกำลังใจสะฟองอีกคลิปต่อๆไปสบายดีทรงเศร้าๆนี่สะฟองก็มาหาคือเก่าแล้วพี่น้องเอ้ย มาหาอยู่หากินคือเก่าละมาหาหน่อไม้กับสมุก มาทางทางครอบครัวแล้วพี่น้องเอ้ย ส่วนก็สะแยะเพิ่นก็อยู่เทงพุ่นละบลมอน ก็มีหลานได้มานำ เดี๋ยวเฮาไปหาเบิ่งลูกไม้ก่อนพี่น้องเอ้ยว่ามาละได้อยู่บ่ส่วนสมุกก็ไปก่อนแล้วละ ตอนนี้ก็มาฮอดป่าหรือไม้แล้วพี่น้องเอ้ย เห็นละ เอามือหักเอา เอาไม่ได้เอาเสมมา หน่อไม้บงพี่น้องเอ้ยนะโอ้ยได้แต่ยอด เป็นเลยสมุกมานอยู่บ่ มันเหี่ยวแล้วเนาะ เอาแต่ดวงต่ำก็ยาก ดวงสูงเขามันเป็นแม่สิ ไต่คันพายไปหาโกแคมพายแล้วพี่น้อง ไปเลยสมุก ไปหาหน่อไม้สังไผ่ตื้มพี่น้องเอ้ย เป็นเรื่องมุกก่อนนี้ อ้ออยู่บ่เขาเอาแล้วบ่ เดี๋ยวมุกเยอะนึง อ้าวหมานอยู่นะพี่น้องเอ้ย เอาได้บ่ดงนี่ สองดงเนาะ พี่น้องเอ้ย เห็นแล้วบ่ อันนี้หน่อไม้สังไผ่พี่น้อง อาหารเทง แกงหน่อไม้ไม่พี่น้องเอ้ยหน่อไม้เขาก็ จะพอแกง ปะวันนี้ก็สิได้เมื่อหาอยู่เอ็ดกินแล้วพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวสมุกหิวเมื่อใบอยู่เทงไปละ นี่ก็เมื่อพบพอเดียวอยู่เทงไปละพี่น้องเอ้ย ฮอดเทงแล้วพี่น้องเอ้ย มาใบหน่อไม้ก็ ใบ ได้มันไข่กรอบอันนี้ มันเยอะนะ ล้างก่อนล้างผ้าซะหม้อ ผ่าแล้วแล้วพี่น้องเชื่อน้ำไปต้มก่อน ไปทางพุ่นละตะไคร้แยะไปขึ้นมาตามน้ำหนาวฟิงไฟ จะมุกค้างหม้อก็
นี่บอกเอาด้นตัวนั้นลง ยับเข้าไปอือ
ดังกันตารางพี่น้องไอ้ฝนตก
เอ็ดนะแม่ โอ้โห ง่ายไปกันเลย
เอายับเข้าก่อนเอาเคียนยับเข้าก่อน ยับเข้า ได้ปะ เออนี่ปะ
มาตำมาคิดก็พี่น้องตำคิดใส่แกงหน่อไม้ก็ หน่อไม้เขาก็จืดแล้วถ้าสมุกเย็นน้ำ
ขึ้นเบิ้งมาแล้วที่บอกไฟนี่ เอาเราไฟกระจายไปเลยแหละ
นี่นั้นหลุด
แห้งได้ แบตโทรศัพท์รุ่นเก่านั่นนี่
กาดนะ
รุ่นสี่รุ่นเก้าแบตเสื่อม
มุกเชื่อซีนพี่น้องซีนโง่ ซีนโง่เผา
เอาไม้บาแตงกัน ปลูกเนี่ยนะ
นี่แม่ไอ้แม่อันก็เนี่ย
นี่แม่ให้ตาแม่นี่แม่ ล้างมาเสื้อไหม
เอามันก็
เหยียดไม่เนี่ย
เพิ่มเป็นเชี่ยมาเท่านะเชี่ยมึงบอก มาพูด
อันเลยอีแม่เท่าน้ำพอ
มาเท่าเนี่ย
เชื่อ
เชี่ยมึงวัดเชี่ยมึง
เชื่ออีเมชา อีเมชาบายห้ามมันกันตลอด
ว่าเอา เอาเอาเอาช้ามึงช้า แล้วเนาะ
แล้วก็ ไม่ได้ ไม่ได้ฮะเลยนะ จะแงะ มีแต่จะแงะหน้ามีแต่จะแงะให้
แตงสองอย่างรถ
เดี๋ยวนะอ้าวอ้าวโอ้ อ้าว บอยได้บ่
แกงเฮาสุกแล้วพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเฮาสมุกตักก่อน ตักมัน
ปลาเนี่ยนะมันเท่าอันนี้นะ มีดไม่เอามาบอกมีดนะ
ก็ ตักสองถ้วย ตักลงตารางได้ นี่พี่น้องเอ้ยแกงหน่อไม้เฮาแล้วละกับปิ้งชิ้นโง่ตำมาแต่งพี่น้องเอ้ยอาหารเทงก็ไม่สามเมนู มาพี่น้องแซ่บๆเดียวบัดนี้
นั่น
เขาจะแงะเด็กมือเลยได้ <laughs> ป้าตัวพี่น้อง สงสัยแซ่บแห้ง
สงสัย
ญาติเดียว ญาติเดียวเอาลงมือกะ เป็นไงเลยแซ่บอยู่บ่
ยิงข้าวแห้ง
แซ่บ
แซ่บแซ่บ
เน้นละป้ามันก็ดื้อไปนั่นไง ตัวมันตัวมันอยู่ตรงนี้เลยฮะ
ขึ้นมามา ละลายครับ
แล้ว
เอากิน มาเด้อทุกคนกระเทงคำเดียว แซ่บเดียวเด้อ ส่วนน้องเคยก็กินน้ำมันลูกสาวที่ตารางพุ่นละ
บอกมันกันไหมเนี่ย
พ่อพ่อเขาเข้าเรื่องเบอร์อะไร
โอ้ย
เลยนะ เฮ็ด ข้ามพี่พ่อ
เป็นเพ้อ
รู้อะไรเลย
ฮะ
ก็อยู่ฮะ กูเช่าว่ากู
ทำไปรู้ว่า เพ่อ
เออ ฮอต เป็นเรื่องห้อง คือในกู กู ไปที่ กูก็บอกกู
ทำไม
เอาทำ เริ่มจะ
กินข้าวไปข้าวอยู่ ผู้หญิงนี่ผู้หญิงนี่ผู้หญิงนี่
อิ่มเลย
อิ่มแล้ว
ตอนนี้มันอิ่มไหมปะ
อิ่มแล้ว อิ่มแล้ว
สายยาแม่สายตูดแล้ว
กินกินน้ำ นักว่าอุ้งนักแหล่
กูนี่มีเท่าบ้าง คอยก็กินข้าวเที่ยงก็อิ่มที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยกินแกงหน่อไม้ตำมะแตงปิ้งชิ้นโง่พี่น้องเอ้ยอาหารเทงเขานี่สามอย่าง แซ่บๆอาหารเทงเขากะอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็สิได้ขอฝากไว้ซ้ำนี้ก็เนาะคลิปหน้าก็พบพอเดี๋ยวไม่คือเก้าขอขอบใจหลายเด้อ